สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Clash of Clans นะครับ วันนี้เราอยู่กับบ้านอีกหลังหนึ่งของผมนะครับ ก็คือบ้านหลังใหญ่ของผมนะครับ ศาลากลางเลเวล 13 นะครับ ก็กำลังอัพให้ตันตามที่พูดไว้นะครับ ให้ตันภายในเดือนธันวาปีนี้นะครับ ก็เหลืออีก เดือนหนึ่งนะครับ ก็คือเดือนหน้า แต่น่าจะ ตัน ประมาณวันที่ไม่เกินวันที่ 10 ธันวาแล้วครับ ก็จะตันหมดนะครับ พร้อมขึ้นบ้าน 14 นะครับ ผมคาดว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะไล่อัพ บ้าน 14 ต่อเลยนะครับ เพื่อให้ขึ้นไปบ้าน 15 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ บ้านหลังใหม่เดือนหน้านะครับ เลเวลศาลากลาง 17 ก็ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้อง ไล่ให้ ตามให้ทันนะครับ เพราะว่า ผมเคยหยุดเล่นไปช่วงหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผม กลับมาเล่นใหม่นะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้ว แล้วก็เล่นใหม่พักหนึ่งนะครับ พอบ้านศาลากลาง 11 แล้วก็หยุดไปอีกช่วงหนึ่งครับท่านผู้ชม แต่รอบนี้จะเล่นยาวให้ยัน บ้าน 17 ที่กำลังจะมาใหม่นะครับ ก็ ลองดูกันนะครับว่าผมจะเล่นถึงบ้าน 17 หรือเปล่านะครับ เพราะมัน เข้ามาเดือนหน้านี้แล้วครับ เดือนธันวานะครับ บ้าน 17 ก็เดี๋ยวจะลองกวดๆดูนะครับ ว่าจะ ใช้เวลาสัก กี่เดือนนะครับ ถึงจะถึงบ้าน 17 นะครับ ผมว่า มกรากุมภามีนา ผมจะ ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน 4 เดือนเนี่ยครับ ดูสิว่า จะสามารถขึ้นบ้าน 17 ตันหรือเปล่านะครับ ประมาณ เดือนเมษาปีหน้าเนี่ยครับ ก็ลองดูนะครับว่า จะทำได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ไล่กวด บ้านเล็กๆนะครับ ให้ตันก่อนนะครับศาลากลางบ้าน13ผมเนี่ยจะขึ้น 14 นะครับ แล้วก็ไล่กวดไป ดูสิครับว่าจะ ได้บ้าน 17 ภายในเดือนเมษาหรือเปล่า คิดว่า น่าจะพอทำได้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้มีสูตรอีกหนึ่งสูตรนะครับ ของบ้านศาลากลางเลเวล 13 นะครับ มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ซึ่งผมไปดูจากคลิป หนึ่งนะครับ ของผู้เล่นท่านหนึ่งนะครับ ที่เล่นไว้นะครับ ผมเห็นแล้วมัน น่าสนใจนะครับ ซึ่งผมก็ชอบ น้ำยาตัวที่เขาเล่นอยู่ด้วยนะครับ ก็คือน้ำยาค้างคาวนะครับ เขาเอามา mix กับซุปเปอร์มังกรนะครับท่านผู้ชมนี่ สูตรนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่า มันเล่นยังไงนะครับ ค่อนข้างที่จะผมว่าค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไม่มีเจมาด้วยนะครับ ก็จะเล่นสูตรที่เขาเล่น นะครับ ก็จะเป็น ซุปเปอร์มังกร7ตัวนะครับมังกรน้อย1ตัวนะครับระเบิด1ตัวนะครับ แล้วก็ธนู2นะครับ ส่วนน้ำยาก็คือน้ำยาที่ผมชอบเลยครับ น้ำยาขังคาวนะครับ ที่เขาเล่นอยู่นะครับ เป็นน้ำยาขังคาว10ขวดนะครับ แล้วก็น้ำยาแช่1นะครับ ส่วนทหารแคนนะครับ เราก็จะขอตามนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะขอเรือเหาะรบนะครับ แล้วก็น้ำยาบ้าคลั่งไปนะครับ แล้วก็เป็นเยติ2ตัว ขวาน1ตัว แล้วก็ธนู1ตัวนะครับ เศษที่เหลือนะครับ เราก็จะทำการ ส่งไปขอก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ เอาละครับ เราได้ทหารแคนมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะทำ3ดาวได้หรือเปล่านะครับ ไป เอาละครับท่านผู้ชมเราจะทำการโจมตีบ้านหลังนี้กันนะครับท่านผู้ชมเราจะทำการเลือก มุมนะครับ ผมจะเลือกเป็นมุมบน ขวามือนะครับ เราจะทำการปล่อยมังกรน้อยลงไปตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อย คิงกับควีนลงมามุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อย ระเบิดลงไปให้คิงกับควีนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อย มังกร อีกมุมหนึ่งนะครับ เหมือนว่าจะมี2ฝั่งนะครับ ฝั่งคิงกับควีนกับฝั่งมังกรนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบนะครับ แล้วก็ปล่อยปู่นะครับ แล้วก็กด skill ของปู่วอร์เดนนะครับ เพื่อให้เรือเหาะรบของเรานะครับ ไป ลงที่บ้านนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำยา บ้าคลั่งลงไปนะครับ ให้ ทหารแคนของเราทำลายบ้านให้สำเร็จนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ปล่อย น้ำยาค้างคาวลงมานะครับ เพื่อให้ เป็นตัวแท้งให้กับซุปเปอร์มังกรนะครับ และจังหวะนี้นะครับ ผมก็ทำน้ำยาแช่6อีกเช่นเคยนะครับ โดนนิ้วโป้ผมไปนะครับ <laughs> 6ลงไปครับ น่าเสียดายนะครับ แต่ ฝูงค้างคาวกับ ซุปเปอร์มังกรยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับสูตรนี้นะครับ หัวใจหลักก็คือค้างคาวนะครับ ที่จะมาคอย support ซุปเปอร์มังกรนะครับ ก็จะเป็นตัวแทงให้กับซุปเปอร์มังกรในบางจังหวะนะครับ แล้วแต่จังหวะที่เราปล่อยนะครับ บางที ตัวมังกรซุปเปอร์มังกรก็แทงให้กับค้างคาว บางจังหวะ ค้างคาวก็จะแทงให้กับซุปเปอร์มังกรนะครับ ก็เราก็ต้องปล่อยค้างคาวให้กระจายครับ อันนี้ผมปล่อยเป็นกลุ่ม มากไปหน่อยนะครับ ก็ที่ผมเห็นเขาใช้ก็ใช้กับบ้าน14นะครับผมก็เลยลองเอามาใช้กับบ้าน13ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ หน้าที่ของซุปเปอร์ค้างคาวเอ้ยหน้าที่ของข้างหน้า ค้างคาวนะครับแหมซุปเปอร์ค้างคาวนะหน้าที่ของค้างคาวก็จะคอยช่วย support ซุปเปอร์มังกรนะครับ ไปด้วยกันนะครับสลับกันแทงนะครับพูดง่ายๆครับ ก็ รอบนี้น่าจะเก็บ3ดาวได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรอบ2นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะจัดมาอย่างสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เลือกมุมลงกันนะครับ ก็จะลงมุมบนนะครับขวานะครับ เราจะลง king กับ queen ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ลง king ไปนะครับแล้วก็ลงมังกรน้อยตัดตรงกลางนะครับแล้วก็ queen ตามลงมานะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับเจาะ นะครับให้ทั้งสองได้เข้าไปนะครับเสร็จแล้วอีกมุมหนึ่งเราก็ปล่อยซุปเปอร์มังกรของเราเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปล่อยปูวอเดนนะครับแล้วก็ เรือเหาะรบของเรานะครับให้เหาะไปตรงบ้านนะครับ กดใช้ skill คัมภีร์อมตะนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ น้ำยาบ้าคลั่งลงไปที่บ้านนะครับเพื่อให้ทหาร clan แช่ไปทีครับให้ทหาร clan นะครับ จัดการบ้านนะครับรอบนี้ ไม่พลาดในการใช้น้ำยาแช่ใช้ก่อนเลยนะครับการหกเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำยาค้างคาวลงไปนะครับให้ค้างคาว มาช่วยเก็บกวาดนะครับ ช่วยกัน ทำลายสิ่งก่อสร้างกับซุปเปอร์มังกรนะครับ สลับกันแทงนะครับพูดง่ายๆ ในขณะที่ซุปเปอร์มังกรกำลังแทงอยู่ค้างคาวก็ มาช่วยนะครับ หรือบางจังหวะค้างคาวก็อาจจะแทงให้กับซุปเปอร์มังกรนะครับ ทำให้ซุปเปอร์มังกรของเราเหลือ จำนวนเยอะนะครับรอบนี้ค่อนข้างปล่อย โอเคเหมือนกันนะครับปล่อยดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ ปล่อยค้างคาวแบบเป็นแนวๆ แบบไม่ปล่อยเป็นกระจุกครับปล่อยแบบรืดลงมานะครับ เรียงๆกันมานะครับ เอาละครับรอบนี้ก็จะเหลือ ซุปเปอร์มังกรเยอะหน่อยนะครับประมาณ3ตัวนะครับ เวลาก็นาทีกว่าๆนะครับ ก็ น่าจะได้3ดาวนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูรอบสุดท้ายอีกรอบนะครับ เอาละครับ หลังนี้เป็นรอบสุดท้ายของเรานะครับ เราจะทำการปล่อย มังกรน้อยนะครับ แล้วก็คิง แล้วก็ควีนตรงกลางนะครับ แล้วก็ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นคิงกับควีนนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อย อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นซุปเปอร์มังกรของเรานะครับ แล้วก็ปูอเดนนะครับ เรือเหาะรบนะครับ ตาม step ของเรานะครับ แล้วก็กด skill คัมภีร์อมตะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยน้ำยาบ้าคลั่งไปที่บ้านนะครับ น้ำยาแช่ไปทีครับ กันหลงนะครับ กันทำหลุดนะครับร่วงครับ เสร็จแล้วบ้านของเราก็ระเบิดนะครับ ปล่อยน้ำยาค้างคาวลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม เวลาตื่นเต้นเนี่ยก็จะปล่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> เสร็จแล้วก็ รอ อย่างเดียวครับผม ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนนี้ค่อนข้างเล่นง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ3ดาวนี้ น่าจะได้เกือบทุกตานะครับ ถ้าไม่พลาด ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ สิ่งที่น่ากลัวของสูตรนี้ก็จะเป็นลาวา หลายสายนะครับ ถ้าเป็น ลาวาหลายสายทั้ง3เสาก็ น่าจะยากหน่อยนะครับ นี่ครับ รอบนี้ เหลือซุปเปอร์มังกรเต็มเลยครับ บานเบอร์เลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับตาสุดท้ายนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เล่นง่ายนะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ